เรื่องสั้นจบในตอน เรื่องเมียชังอุ้มท้องของสามีเพลย์บอย แต่งเรื่องและให้เสียงโดย Anutta อะไรนะแม่ แม่จะให้ผมแต่งงานกับยายหมิวเนี่ยนะ ยายเด็กกะโปโลที่ขี้เหร่ขี้เหร่คนนั้นนะนะ ธนทร หนุ่มหล่อจอมกระร่อนที่ใครๆก็รู้ว่าเขาคือหนุ่มเพลย์บอยวัย ยี่สิบเจ็ด ที่ชอบสาวๆทรงสะบึมมากกว่าจะชอบสาวที่ดูจืดชืดอย่างที่ใครๆก็รู้ว่าหมิวหรือมัชชาพรที่อายุน้อยกว่าเขาตั้งสี่ปี ในภาพจำคือตอนนั้นเธอทั้งจืดชืดดัดฟันผอมเก้งก้าง แถมยังสวมแว่นตาหนาเตอะอีกด้วย ใช่ยายหมิวคนนั้นแหละ แม่ชอบเรียบร้อยดี นางธนพรบอกพร้อมกับยิ้มอย่างสาสมใจ แต่คนไม่ชอบก็คือไม่ชอบ อีกอย่างธนทรเองก็ยังอยากใช้ชีวิตเพลย์บอยควงสาวๆไปวันๆ ชีวิตเรื่อยเปื่อยของเขา ไม่อยากเรื่อง ไม่อยากจะคิดหรือสนใจเรื่องการแต่งงาน ซึ่งเขาไม่เคยมีเรื่องนี้อยู่ในหัวสมองเลยแม้แต่น้อย แม่คิดใหม่ได้ไหม ผมยังไม่พร้อม ยิ่งฟังเขาพูดแบบนั้นธนพรกลับไม่สนใจ แต่แม่พร้อม แกจะว่ายังไงมันก็เรื่องของแก แต่เรื่องสินสอดทองมั่นน่ะ แม่จัดการพูดคุยกับคุณมายุราเขาเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ได้ฟังแบบนี้แล้วเขาจะทำอย่างไรได้ พอหันไปทางพ่อ ฝ่ายพ่อก็แค่ยิ้มเหมือนไม่รู้ไม่ชี้ ทำเอาเพลย์บอยถึงกับทำหน้ามูทู่ ไม่มีอะไรพิเศษมากมาย ทั้งสองครอบครัวนัดเจอกันเพื่อถ่ายภาพพรีเวดดิ้ง เขามาสายอย่างจงใจเพราะอยากให้ทุกคนรู้ว่าเขาไม่เต็มใจจะแต่งงาน เมื่อธนพรทำสีหน้าดุ เขาก็ทำเหมือนเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ คนของทางร้านรีบเชิญให้เขาเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าและแต่งหน้าพอให้ขึ้นกล้อง เขาก็ยังทำท่าเซ็งๆอยู่เลย แต่พอออกมาด้านนอก เขากลับได้พบกับเจ้าสาวของเขา มัชชาพรอยู่ในชุดเจ้าสาวแบบสั้น นั่งอยู่ท่ามกลางสนามหญ้าเทียม เธอมีใบหน้าที่สวยหวานกว่าที่เขาคิดเอาไว้ แต่ก็นั่นแหละ ช่างแต่งหน้าก็คงทำให้เธอสวย ก็คงประเภทสวยด้วยเครื่องสำอางอะไรประมาณนี้ แต่แม้จะดูแตกต่างจากภาพจำที่เขาเคยจำได้แต่เธอก็สวยมาก มัชชาพรเหลือบตามองเขาเป็นพิธี เขายังคงดูดีเหมือนอย่างที่เคยเธอเคยจำได้ แต่ดวงตาของเขาไม่ได้มีเอาไว้เพื่อมองเธอ ทั้งคู่ถ่ายรูปกันพอเป็นพิธี มีแต่แม่ของพวกเขาที่เอาแต่ชื่นชม ว่าสมกันราวกับกิ่งทองใบหยก แต่มันก็แค่นั้นสำหรับพวกเขาแหละ ถึงแม้เธอจะร้อนวูบวาบยามเมื่อเขาแตะต้องจับมือสัมผัสเธอ แต่เพียงเดี๋ยวเดียวมันก็คลายลง เพราะตนเองก็รู้ดีอยู่แก่ใจว่าเขาทำไปเพราะมีคนสั่ง ดูสิ แม้แต่หน้าของเธอเขาก็ยังไม่คิดจะหันมามองเลยด้วยซ้ำไป วันนั้นจบลงที่ร้านอาหาร บรรดาแม่ๆภูมิใจกันหนักมาก แต่ลูกๆกลับรู้สึกไปคนละทิศทาง ทั้งสองกระอักกระอ่วน ความจริงแล้วมัชชาพรก็ไม่ได้อยากจะแต่งงานกับเขา เธอรู้ว่ามันจะต้องมีปัญหากันแน่ๆ แม้ว่ามันคือชีวิตของเธอ และเธอควรจะเลือกเองแต่ขัดใจแม่ไม่ได้เช่นกัน สุดท้ายเธอก็ต้องยอมตามใจคนเป็นแม่ อีกอย่างธนพรก็ดีกับเธอมาก หากเธอทนเขาไม่ไหวจริงๆ เธอก็ยังมีธนพรอีกคน ที่เธอคิดว่าน่าจะช่วยเธอได้ แล้วคืนนั้นก็ผ่านพ้นไป จนกระทั่งถึงวันที่ต้องมาค้างที่โรงแรมชื่อดังแห่งหนึ่ง มาค้างเพื่อจะได้ตื่นมาแต่งหน้าในตอนเช้า เพราะยังมีทั้งงานเช้าและงานกินเลี้ยงตอนเย็น ท่าทางของธนธรยังคงเหมือนเดิม เขาทำราวกับถูกบังคับ ตอนนั้นห้องของเขาอยู่ข้างๆเธอนี่เอง แต่เธอกลับเห็นเขาพาผู้หญิงคนหนึ่งเข้าไปในนั้นด้วย และเขาก็ยังหันมาเห็นเธอ เขายิ้มมุมปากเหมือนกับแสยะยิ้มอย่างสาสมใจ ก่อนจะพาสาวอกโตสะโพกเท่ากะละมัง เข้าไปกินตับกันอยู่ในนั้น แล้วเธอจะว่าอย่างไรได้ อยากจะกลับตัวกลับใจก็คงไม่ทันเสียแล้วกระมัง คิดดีแล้วหรอหมิวเอ้ย เอาชีวิตทั้งชีวิตของเธอมาผูกติดกับเพลย์บอยไร้หัวใจคนนั้น ได้แต่เศร้าจนน้ำตาซึม แต่ทั้งงานเช้าและงานตอนเย็นก็ผ่านไปแล้ว และถึงแม้ว่าเธอจะต้องอยู่ในห้องเดียวกัน เขากลับไม่เคยพูดกับเธอแม้สักคำจนกระทั่งคืนนั้นผ่านไป เธอตื่นขึ้นมาตอนเช้าเพราะเหนื่อย จึงหลับไปทั้งคืน และเพิ่งมารู้ตอนเช้าว่าธนธรนอนอยู่ที่โซฟา เขายังหลับอยู่ด้วยซ้ำ มัชชาพรอาบน้ำแต่งตัวออกมานอกห้องเพื่อสมทบกับคนอื่นๆ แต่เพลย์บอยที่แต่งงานแล้วอย่างเขาก็เลือกที่จะไปที่อื่น เพื่อ เพราะเขาอ้างเรื่องงาน ธนพรปลอบใจเธออีกครั้ง และเธอก็เข้าใจ มันก็ดีเหมือนกัน เธอเองก็ไม่อยากเผชิญหน้ากับเขาสักเท่าไหร่ พอไปอยู่ที่บ้านของธน ธนพรแล้ว เธอจึงขอแยกห้อง แม้ว่าธนพรจะไม่เห็นด้วย แต่เพราะไม่อยากขัดใจจึงจำใจต้องยอม โชคยังดีที่เธอยังทำงานอยู่ที่บ้าน ที่บริษัทที่บ้านของเธอจึงไม่จำเป็นต้องทนอยู่ที่บ้านตลอดทั้งวันทั้งคืน บางวันก็อยู่ที่บ้านของตัวเอง บางวันก็อยู่ที่บ้านของสามีแต่ไม่เคยเจอหน้าสามีสักครั้ง แต่มีคนถ่ายภาพมาฟ้องอยู่เสมอว่า เขา ยังคงควง กับสาวก้นกะละมังไม่ซ้ำหน้า ช่างเขาเถอะมัชชาพรบอกกับตนเอง มันดีซะอีก เวลาเลิกก็จะได้เลิกกันง่ายๆต่างคนต่างไป มัชชาพรใช้ชีวิตปกติสุข รู้สึกดีที่ไม่ต้องเผชิญหน้ากับเขา เธอเสริมสวยไปโน่นมานี่ ทำงานอยู่กับเพื่อนๆ เหมือนมีชีวิตโสด จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอได้พบกับสามีเพลย์บอยของเธอโดยบังเอิญที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เพื่อนๆของเธอรู้กิตติศัพท์ของธนาธรกันทุกคน จึงมองเขาเป็นตาเดียว ก็เพราะเขาพาสาวนมเท่าลูกส้มโอ กับสะโพกกะละมังมานั่งกินข้าวด้วยกัน ทั้งๆที่เมียจดทะเบียนสมรสก็นั่งอยู่ไม่ไกล และอยู่ๆเขาก็สังเกตเห็น ทว่าเขากลับทำท่าเมินเฉย พวกเธอจึงไม่สนใจและเลือกที่จะกินข้าวต่อไป เธอไม่สนใจเขา แต่เพื่อนในกลุ่มของเธอสังเกตว่าเขากลับมองมาทางเธอบ่อยๆ สีหน้าท่าทางของเขาก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก แต่คนอย่างเธอจะไปสนใจทำไมกันเล่า เธอขับรถกลับไปทำงานต่อที่บริษัท แต่อยู่ๆเขาขับรถตามเธอมาถึงที่ทำงาน เธอขมวดคิ้วและจ้องเขาอย่างไม่อยากจะเชื่อที่เขาตามมาจอดรถบังหน้ารถของเธอเอาไว้ และที่สำคัญเขาลงจากรถสุดหรูของเขาด้วยใบหน้าที่แสดงความรู้สึก ราวกับว่าเขากำลังจะมาฆ่าเธออย่างไรอย่างนั้น คนอย่างมัชชาพรไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้ว เธอยืนจ้องเขากลับอย่างคนเผชิญหน้า เมื่อเขาตรงเข้ามาหาเธอ เธอทำอย่างนี้มันหมายความว่ายังไง เธอจ้องหน้าเขาอย่างไม่เข้าใจ ทำอะไรคะ เขาเป่าลมออกจากปาก สีหน้าท่าทางเหมือนรำคาญใจ ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ เธอกับเพื่อนๆของเธอทำท่าอย่างนั้นแล้วไอ้หมอนั่น เขาพูดเหมือนระอาใจ ไอ้หมอนั่น เธอทวนคำของเขาอย่างงงๆ ใช่ ก็ไอ้ผู้ชายที่มันออเซาะเธอ <laughs> ทำอย่างกับไม่มีผัว ร้ายนักนะ นี่ถ้าแม่ของฉันรู้เข้าว่าเธอทำตัวแบบเนี้ย เธอคงต้องหลุดออกจากการเป็นสะใภ้ของแม่ของฉันแน่ๆ เขาต่อว่าอย่างไม่เกรงใจคนรอบข้าง และเธอก็พอจะเข้าใจแล้ว ว่าเขาคงหมายถึงผู้ชายคนเดียวในกลุ่มเพื่อนของเธอ แมท หรือแมรี่ เพื่อนสีรุ้งของเธอนั่นเอง ก็ไม่แปลกใจที่เขาจะไม่รู้ว่าแมทคือเพศที่สาม เพราะแมทมักจะปกปิดตนเองตอนกลางวัน แต่พอกลางคืนนางจะกลายร่างเป็นแมรี่แสนสวยทันที แล้วไงคะ ฉันมีเพื่อนผู้ชายมานั่งกินข้าวด้วย ก็เลยหึง ว่างั้น เธอแกล้งว่าเขาลอยหน้าลอยตา แต่เขากลับทำสีหน้าเหมือนขยะแขยง ใครจะมาหึงเธอ ยีจืด ไม่รู้ว่าแม่เห็นว่าเธอมีดีอะไร สู้ผู้หญิงที่ฉันควงไม่ได้ เธอหัวเราะอย่างชอบอกชอบใจเมื่อได้ยินคำนั้น มันก็เรื่องของคุณปะระ อยากจะควงใครก็เรื่องของคุณ แต่ฉันเองก็มีสิทธิ์คบใครก็ได้เหมือนกัน คุณเป็นเพลย์บอย อยากจะเป็นก็เป็นไปสิ ฉันก็จะเป็นเพย์เกิร์ลบ้าง มันก็ win-win แล้วนี่ เธอบอกอย่างไม่ยี่ระ อย่ามาทำเป็นหึง ทั้งที่แค่ร่วมเตียงก็ยังไม่เคยคิด เธอพูดแล้วเชิดหน้าเดินหนีเหมือนพญาหงส์ เขามันก็แค่อากาศธาตุสำหรับเธอ ก็ในเมื่อเขาไม่เคยเห็นค่าในตัวเธอเลย แล้วคนอย่างเธอจะสนใจเขาไปทำไม คราวนี้เขาโกรธเธอมาก มันคงเป็นเพราะมัชชาพรเลือกที่จะเงียบมาโดยตลอดต่อหน้าผู้ใหญ่ แต่พอเธอมีปากมีเสียงขึ้นมาบ้างเขากลับไม่ยอมรับ เธอยังหันมามองเขาสีหน้าสาสมใจก่อนจะขึ้นลิฟต์ไป และตอนนี้แหละที่เพลย์บอยอย่างเขาจะเก็บแต้มแห่งความแค้นเอาไว้ในใจ ทดเอาไว้แล้วหนึ่งครั้ง แล้วเราจะได้เห็นดีกัน ยัยหมิวตัวร้าย เขาคำรามในลำคอด้วยความคับแค้นใจ และสำหรับมัชชาพร เธอได้แต่รู้สึกหงุดหงิดใจ ก้มลงมองแหวนแต่งงานที่รู้สึกหนักขึ้นทุกวันทุกวัน อย่างพยายามจะหาคำตอบให้ตนเอง เธอจะอดทนกับพฤติกรรมของเขาได้อย่างไรกัน คืนนั้นเธอเลือกที่จะกลับมานอนที่บ้านเพราะมายุราเองก็ไม่สบาย และเธอซึ่งเป็นลูกที่ยังอยู่ที่ประเทศไทยจึงต้องคอยดูแลท่าน เธอมีน้องชายอีกหนึ่งคนแต่ยังเรียนไม่จบ อีกอย่างเธอก็ไม่อยากเผชิญหน้ากับเขา เพราะรู้ว่าเขาจะต้องกลับมานอนทุกวันพุธหรือวันที่ธนพรออกคำสั่งให้เขากลับมานอนที่บ้านบ้าง คืนนั้นธนพรบ่นลูกชายว่าเขาเที่ยวควงผู้หญิงไม่เกรงใจว่าตนเองและแต่งงานแล้ว แต่พอถามว่าใครเป็นคนเอามาฟ้องธนพรกลับไม่ยอมบอก ทำให้ธนาธรคิดไปเองว่ามัชชาพรเป็นคนเอาเรื่องนี้มาฟ้อง และเพราะแบบนี้แหละ เพลย์บอยตัวร้ายจึงรอดักเจอเธอที่ห้องของเธอเอง คืนนั้นเขากลับมาตอนสองทุ่ม หลังจากอาหารเย็น ไม่มีใครรู้ว่าเธอกลับมายกเว้นยาม มัชชาพรเข้าไปอาบน้ำออกมาจากห้องน้ำก็ต้องตกใจมาก เมื่อรู้ว่ามีเงาใครอีกคนอยู่ในห้องของเธอ หญิงสาวไม่ได้สวมชุดคลุมมีแค่ชุดนอนบางเบา จึงสามารถมองทะลุเข้าไปได้ และมันก็เป็นรูปเป็นร่าง ความงดงามเริ่มกระจ่างชัดในดวงตา คนแค้นบวกกับความหื่น ทำให้เขาเริ่มย่างสามขุมเข้ามาหาเธอช้าๆ นี่ คุณเข้ามาได้ยังไงน่ะ ออกไปนะ แม้จะรู้สึกอับอายที่เขาใช้สายตาหยาบโลนมองรูปร่างของเธอ แต่ความกลัวมันมีมากกว่า ก็แล้วจะไล่ฉันออกไปทำไมเล่า แหม เห็นว่าเป็นเพลย์เกิร์ลก็เลยจะมาลองขึ้นเตียงกับเมียสักครั้งน่ะสิ เขาพูดพร้อมกับรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ พูดเรื่องบ้าอะไร ออกไปนะ ฉันไม่ยอมขึ้นเตียงกับคนบ้าเซ็กอย่างคุณหรอก ยิ่งเธอทำท่าไม่ยอมเขาก็ยิ่งชอบใจ ถ้าไม่อยากขึ้นเตียงที่ระเบียงก็ได้นะจ๊ะ กรี๊ด เขากระโดดตะครุบ จนเธอล้มลงบนเตียง รูปร่างอวบอับอ่อนแอนหอมกรุ่นอยู่ในอ้อมกอดของเพลย์บอยจอมหื่น อย่านะ อย่า เขาทั้งจูบทั้งฟอนเฟ้นวัดไซอย่างย่ามใจที่สุด ไม่สนใจเลยว่าเธอจะยินยอมเขาหรือไม่ หญิงสาวที่ไม่เคยต้องมือชาย กลับกลายเป็นสาวร้อนสวาท เมื่อเขาอยากให้เธอเป็น เขาจูบเธอไปทั้งร่าง ใต้ชุดนอนบางเบา เขาสัมผัสไปจนทั่ว เซ็กมันทำให้คนหลงไหลก็เพราะอย่างนี้นี่เอง จากผลักไสเป็นเรียกร้อง ไม่ช้าสามีจอมหื่นก็จัดการเมียได้สำเร็จ เธอกรีดร้องสุดเสียง แต่ปากถูกปิดเอาไว้ได้ทัน แม้แต่เขาเองก็ยังไม่อยากจะเชื่อว่าเมียที่เขาแสนเกลียดแสนชัง จะยังไม่เคยมีอะไรกับใครที่ไหนมาก่อน ก็เธอเป็นคนบอกเขาเองนี่นาว่าเธอคือเพลย์เกิร์ล แต่นี่ไม่ใช่เลยสักนิด สุดท้ายเขาก็ทำทุกอย่างให้ช้าลง ไม่เร่าร้อนเหมือนคู่นอนคนอื่นๆที่เขาเคยผ่านมา ธนทรเอาแต่จ้องใบหน้านวลแดงก่ำไม่วางตา ไม่เคยคิดเลยว่าเธอจะยังบริสุทธิ์ผุดผ่องได้ถึงขนาดนี้ นี่เธอไปอยู่ไหนมาเนี่ย เขาแค่อยากจะเอาคืนเธอ อยากรู้ว่าเมียที่แสนจืดชืดมันจะจืดชืดอย่างที่คิดเอาไว้หรือไม่ แต่มันกลับไม่ใช่อย่างที่เขาคิด เกมรักเกมพิศวาสมันผ่านไปอย่างรวดเร็ว และเขาเองก็ไม่คิดว่ามันจะเพียงพอ จึงเริ่มเกมใหม่ ยาวนานอย่างไม่คาดคิด เขาสอนให้เธอได้รู้จักกับประสบการณ์ที่เธอไม่เคยได้พบได้เจอมาก่อน และเขาก็รู้สึกพึงพอใจเป็นอย่างมากที่ได้บังคับให้เธอรู้จักตัวตนของเขา แต่เมื่อเกิม เมื่อเกมรักจบสิ้น เธอกลับทำเป็นโกรธเคืองเขาเพราะเขาบังคับเธอ มัชชาพรไล่เขาออกไปจากห้อง โกรธและอายที่เขาทำกับเธออย่างนี้ แต่มีหรือที่คนอย่างเขาจะยอมจบง่ายๆ มัชชาพรไม่กล้าพูดเรื่องนี้กับใครเลย แต่ที่เปลี่ยนไปก็เห็นจะมีแต่เพลย์บอยที่เกลียดเมียตัวเอง เสนอหน้ากลับมาที่บ้านบ่อยๆ จนธนพรชักจะสงสัย เขาเดินตามเข้าห้องของเธอทุกครั้ง พอเธอไม่ยอมเขาก็จะปล้ำ สุดท้ายเธอก็กลายเป็นทาสสวาทของเขาอย่างไม่จบไม่สิ้น ยิ่งนานวันเข้า ทั้งคู่ก็ยิ่งเข้าขา แม้ว่าจะตราหน้าว่าเขาเป็นเพลย์บอย แต่ต่อหน้าคนอื่นทั้งคู่ก็ยังทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่คนอย่างมัชชาพรไม่ยอมพลาด เธอคุมกำเนิดเอาไว้อย่างดีโดยไม่มีใครรู้ ธนพรถูกใจมากที่ลูกชายสุดแสบ จากนานๆทีกลับมาหาที่บ้านสักครั้ง แต่เดี๋ยวนี้มาที่บ้านทุกวัน มาหาเมีย ทั้งที่เคยประกาศว่าแสนเกลียดแสนชังแต่ทุกวันมันกลับมาฟัดเมียของมันอย่างกับโดนของ แม้ว่ามาชาพรจะกลับไปนอนที่บ้านกับแม่ของเธอ ธนธร ธนาธรก็ยังตามไปนอนกกเมียไม่ยอมห่างไปไหน สุดท้ายเพลย์บอยก็กลับมาตายรังจนได้ หลายเดือนที่ธนาธรเป็นเช่นนี้ จากที่เคยดูถูกเมีย เกลียดชังเมียที่แสนจืดชืด แต่เพื่อนของเขากลับเห็นต่าง หลายคนบอกว่ามัชชาพรทั้งสวยทั้งมีเสน่ห์แต่เขากลับไม่เห็นเป็นแบบนั้น แม้แต่ตอนนี้เขาก็ยังไม่เห็นความสวยของเธอเลย และที่ร้ายไปกว่านั้น ธนาธรก็ยังควงผู้หญิงคนอื่นอยู่บ่อยๆ และเพื่อนในกลุ่มของเธอนั่นแหละที่เป็นคนถ่ายรูปเอามาฟ้องเธอ และเพราะแบบนี้เธอก็เลยเริ่มจะตีตัวออกห่างจากเขา โชคดีที่เธอพอจะทำใจเอาไว้ได้บ้างแล้ว เพราะรู้ว่าไม่ว่ายังไงเพลย์บอยก็ยังเป็นเพลย์บอยอยู่วันยังค่ำ มันห้ามสันดานเดิมๆของตัวเองไม่ได้หรอก และเธอก็เริ่มห่างจากเขาอย่างจริงๆจังๆ แม้ว่าบางครั้งเขาจะตามมาหา แต่พอรู้ว่าเขาจะอยู่บ้านไหนเธอก็จะไม่ยอมกลับไป ไม่บอกเหตุผลกับธนพร เพราะกลัวว่าแม่ลูกกันจะเข้าข้างกัน และต่อมาเมื่อความรักมันเริ่มจะสุดทาง เธอก็ตัดสินใจได้ทันที เพราะเธอเองก็ไม่ได้รักเขา และไม่ได้จริงจังกับความรัก แค่เสียดายเวลาที่ยอมแต่งงานกับผู้ชายเพลย์บอยคนนั้น เธอจึงตัดสินใจที่จะหย่าขาดจากเขา เธอเตรียมจะจัดหาทนายความอยู่แล้ว เพราะล่าสุดมาชาพรเจอกับตาของตนเอง ธนธรนัดผู้หญิงเข้าโรงแรม เปิดห้องนอนด้วยกันและซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้กัน นี่แหละฟางเส้นสุดท้ายของเธอ จะว่าว่าเธอทำอะไรไม่เห็นกับหัวผู้ใหญ่ก็ช่างเถอะ พอธนพรรู้เรื่องนี้ก็โกรธมาก รวมทั้งตัวของธนธรเองด้วย แต่พอทนายความนำหลักฐานออกมาชี้แจงทุกคนก็ถึงกับพูดไม่ออก มัชชาพรไม่ต้องการอะไรเธอแค่อยากหย่า พอกันทีเธอเบื่อเหลือเกินที่ต้องทนใช้ผู้ชายที่นอนกับผู้หญิงคนอื่น ไม่รู้ว่าเขาเอาโรคจากผู้หญิงคนไหนมาติดเธอเมื่อไหร่ เธออัดวิดีโอขอโทษผู้ใหญ่ทุกคนและหนีไปอยู่เมืองนอก ไม่มีใครรู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหน เพราะเธอจะอยู่ที่นั่นเพียงไม่นานแล้วย้ายไปเรื่อยๆ แต่สิ่งที่แย่ไปกว่านั้น เธอดันท้องทั้งที่คิดว่าเธอได้คุมเอาไว้แล้วอย่างดี ธนธรไม่ยอมหย่า ต้องส่งเรื่องฟ้อง และเธอก็ปล่อยให้ทนายดำเนินการ เพราะเธอเองก็ไม่อยากสู้หน้าผู้ใหญ่ด้วยเหมือนกัน แต่เรื่องเด็กในท้องมันทำให้เธอต้องคิดหนัก ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ที่สำคัญเธอแพ้ท้องหนักมาก สุดท้ายต้องโทรศัพท์บอกน้องชายให้มารับ เพราะอาการของเธอไม่ดีขึ้นเลย มาชาพรต้องนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลหลายวัน และลูกในท้องของเธอก็ไม่แข็งแรง เมื่อเอ็กซเรย์ดูแล้ว เด็กในท้องไม่ปกติเลย หัวใจของเด็กก็เต้นอ่อนเกินไป เธอไม่อยากทำร้ายลูก พยายามดูแลทุกอย่างแล้ว แต่แม้แต่ธนาธรเองที่รู้เรื่องก็ยังมาดูแลเธอด้วย สภาพจิตใจและร่างกายของเธอย่ำแย่มาก เธอเอาแต่ร้องไห้ และสุดท้ายลูกก็จากเธอไป สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้เธอมาก รวมทั้งทุกๆคนที่อยู่เคียงข้างเธอ ธนาธรเองก็เสียใจ เขาพยายามจะปลอบใจแล้ว แต่เป็นเธอเองที่เสียใจจนแทบบ้า พอกันทีกับความเจ็บปวด ผมจะทำยังไงให้คุณดีขึ้น เธอเอาแต่นั่งมองออกไปนอกหน้าต่างและพูดออกมา อย่าให้ฉันสิ แล้วปล่อยฉันไปสักที และคำพูดคำนี้ของเธอก็ทำให้คนที่เคยแข็งแกร่งอย่างเขาถึงกับสะเทือนใจมาก ตลอดเวลาเขาเอาแต่ทำร้ายเธอมาโดยตลอด ความรักมันไม่ใช่ทุกสิ่ง ความจริงต่างหากที่ต้องเผชิญ ธนาธรจึงยอมหย่าให้เธอแต่โดยดี แต่เขาก็ยังวนเวียนและคอยมาเยี่ยมเยียนเธออยู่เสมอ และมันทำให้มาชาพรไม่ชอบใจ ไม่ต้องมาให้เห็นหน้าอีก ไม่ต้องรู้สึกผิด เพราะในชีวิตของฉันการได้เป็นเมียชังของคุณ คือความเลวร้ายที่สุดในชีวิตของฉันแล้ว มันเจ็บที่สุด ไม่คิดเลยว่าคนที่เขามองว่าก็แค่เมียที่เขาต้องการ จะทำให้เขาเจ็บได้ถึงขนาดนี้ สุดท้ายแล้วธนาธรก็ยอมจากไปแต่โดยดี แต่พอเขาไปแล้วมาชาพรก็ร้องไห้เสียงดังลั่น เธอรู้สึกเจ็บปวดมากมายเหลือเกิน เธอเคยคิดว่าไม่รักเขา แต่ความเป็นจริงมันหนีไม่พ้นกับคำว่าผูกพัน เธอคิดว่าเธอจะหายดีได้ในสักวัน แต่นานวัน เธอก็อยากไปตามทางที่ดีกว่า ไม่อยากอยู่ในสถานที่ดังเดิม คราวนี้เธอจึงหนีไปอยู่ไกลมาก ไม่มีใครรู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนแม้แต่ครอบครัวของเธอเอง เธอต้องการเวลาเพื่อที่จะรักษาจิตใจและร่างกาย ที่บอบช้ำ ส่วนธนาธรเบื่อเรื่องผู้หญิงเต็มทน หลายปีที่เขาเหมือนเป็นฤาษี เอาแต่คิดถึงมัตตาพร อย่างไม่รู้คลาย ได้ข่าวอีกครั้งก็เพราะแม่บอกว่าเธอกลับมาเยี่ยมบ้าน กลับมาเยี่ยมพ่อแม่ของเธอ แต่สิ่งที่เขาไม่อยากได้ยินก็คือตอนนี้เธอมีสามีแล้ว และยังมีลูกอีกคนหนึ่ง เธอดูดีมีความสุขมาก ไม่ต้องทนทุกข์กับคนอย่างแก นั่นคือคำบอกเล่าของแม่บังเกิดเกล้าของเขา ธนาธรดีใจกับเธอด้วย แล้วเขาก็หวังว่าเขาจะลืมสิ่งที่เคยทำผิดพลาดไป แล้วเปิดโอกาสให้ตนเองได้มีความสุขให้ได้เหมือนอย่างที่เธอมี จบแล้วนะคะ เรื่องสั้นจบในตอนเนาะ เรื่องเมียชังอุ้มท้องของสามีเพลย์บอยนะคะ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป ตาฝากชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ ตาจะได้มีรายได้เนาะ ก็ฝากด้วยกันแล้วกันนะคะ อยากฟังเรื่องเรื่องสั้นนะคะ ตามีอีกเยอะเลยเนาะ เข้าไปใน เพลย์ลิสต์ ในช่องของตานะคะ คุณก็จะเจอเรื่องสั้นเยอะแยะเลยนะ ก็แค่กดเข้าไปฟังดูนะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ตามักจะเอาเรื่องล่าสุดนะคะ มาไว้ข้างบนสุด เพื่อที่ว่าคุณจะได้กดแล้วก็รันไปได้เรื่อยๆนะคะ ว่าจะฟังเรื่องไหนเนาะ ไม่ชอบก็แค่กดลูกศรให้มันผ่านไปเนาะ หรือไม่ก็เลือกเอานะคะ จะได้ไม่ต้องเข้าไปหาในวิดีโอนะคะ มันยุ่งยากเนาะ ก็เป็นตามนี้ละค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วย ตาจะได้มีรายได้เข้ามาเนาะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ